ผมเจ้าของรถ ORA Good Cat คันนี้นะครับ เพิ่งมาติดตั้งเครื่องเสียง เปลี่ยนลำโพงหน้าหลัง แล้วก็ sub Mercury DSP 8.4 HD เนี่ย sub มหัศจรรย์ หลังจากติดตั้งมาเนี่ย เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยเนี่ย ผมมาทดลองเสียงเฮียน้องเป็นคนจูนเฮีย Willy จูนสุดยอดนะหูเทพครับ ออกมานี่perfect เสียงมาเต็มทุกดอก ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ขอแนะนำเลยครับ Mirage Audio ที่นี่ศรีนครินทร์ ขอบคุณครับ